อ้าวดูสิครับเพื่อนๆเราจะมาเปิดกล่องเจ้าสุนัขกันครับเป็นสุนัขตำรวจ Police Dog เราก็จะทำการเปิดตรงนี้อ้าว แต่มันยังไม่มีหางครับเพื่อนๆเราต้องทำการ ใส่หางให้มันก่อนนี่แบบนี้อ้าวไม่ใช่ครับผิดด้าน ใส่แบบนี้ครับหางของเจ้าสุนัขนะครับ
Dog.
มันมีกระดูก ส่วนตัวด้วยนะครับ จบตอนนี้ ตัวต่อไป buffalo เป็นควาย
Buffalo.
ตัวต่อไปเป็นไดโนเสาร์
Tyrannosaurus.
นะครับไดโนเสาร์ dolphin ปลาโลมานะครับ
Dolphin.
เป็นระบบชนถอยนั่นเองครับปลาโลมาตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์นะครับ ไดโนเสาร์ติดปีก
Tyrannosaurus.
นี่ก็เป็นเต่า
Turtle.
ตัวนี้ครับ
King Kong. Crocodile. Zebra.
Buffalo ควายสีม่วงอีกหนึ่งตัว ปิกาจู
Pikachu, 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 Pikachu.
วัววิ่งนะครับวัวแดง ไทแรนโนซอรัส ซิบราม้าลาย โอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย